โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง Shopee ไปลง Shopee และ Lazada นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเปิดโฟลเดอร์นะครับ ชื่อ Document iMacros Data Source แล้วก็ Shopee Supreme นะครับ เราจะเจอไฟล์หน้าตาอย่างนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยววิดีโอเรื่องของการใช้ Shopee Cat Lazada Cat เนี่ย ผมจะไปบอกอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอตัวเก่าที่ผมเคยใช้นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมจะอธิบายอ่าไม่ใช่จริงๆอ่าแต่ผมจะขออธิบายไว้ก่อนว่า เจ้าตัว Shopee Cat หรือ Lazada Lazada Cat เนี่ย เราจะต้อง เลือกให้สัมพันธ์กับหมวดหมู่ที่เรากำลังจะดึงนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิง สมมุติผมเลือกเสื้อแล้วกันนะครับ เสื้อเดรสแล้วกันโทษทีครับ เป็นเดรสอย่างเงี้ย เราก็ต้องเลือกหมวดหมู่ หมวดหมู่ใน Shopee Cat นะครับ คือคือหมวดหมู่ตรงนี้มันจะเป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่นี่คือตัวเลขของหมวดหมู่ที่ Shopee เขากำหนดนะครับ ก็คือเราต้องเป็นเลือกหมวดหมู่ที่จะเอาไปลงใน Shopee หรือลงใน Lazada เนี่ยต้องเป็นหมวดหมู่เดียวกันนะครับ ก็ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็น่าจะดูเอ่อผมจะส่งให้ทางไลน์อยู่ในโน้ตนะครับ ซึ่งวิดีโอตัวนั้นเนี่ยจะเป็นวิดีโอที่หนึ่งเลยนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มการใช้งานของวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะมาใช้ Dimension Price Tag แล้วก็เอ่อ ยู อาร์ แอล Shopee นะครับ ก่อนหน้าหน้านี้ใครเคยใช้โปรแกรมผมเนี่ย เมื่อก่อนมันอาจจะชื่อ ยู อาร์ แอล Product นะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น ยู อาร์ แอล Shopee นะครับ ให้เราคลิกขวา เปิด สาม ตัวนี้ขึ้นมาแล้วคลิกขวานะครับ เอ่อ โอเค เดี๋ยวผม ขอลบตัวอื่น โอเค ก็ อธิบาย price tag ก่อนนะครับ ก็ใครเคยใช้โปรแกรมแล้วก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือ อ่า เอ่อการตั้งค่าตัวนี้เนี่ย คือเราสามารถใส่เปลี่ยนตัวเลขนี้ได้เลยนะครับ เลขด้านหลังได้เลย อย่างเช่นต้นทุนมาศูนย์ถึงสองร้อยบาทเนี่ย เราเอา สามจุดห้า คูณนะครับ อย่างเช่น ของราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เราก็จะเอามาแปลงเป็น สามจุดห้า เนี่ย ก็คือเราจะขาย หกร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ ตัวเลขพวกนี้แต่ง เอ้ย ไม่ใช่ โทษทีครับ ตั้งได้เองตามใจชอบเลยนะครับ อยากบวกเท่าไหร่ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ต่อมาครับ สองร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อย อ่าไม่ สมมุติเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกันนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่คูณสอง เรา มันก็จะคูณสองไปเลย ก็คือ สองพันสามร้อย บาทที่มันจะเอาไปขายต่อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ แก้ได้แค่ข้างหลังลูกน้ำนะครับ ห้ามลบลูกน้ำนะครับ แก้ได้แค่ตัวเลขนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตั้งเป็น สองจุดสาม แทน ตรงนี้มันจะกลายเป็นสีแดง เราก็อย่าลืมกดเซฟด้วยนะครับ โอเค พอตั้งเสร็จแล้ว อ่า price tag เนี่ยมันจะตั้งครั้งเดียวแล้วอาจจะใช้ได้ตลอดไปตลอดเลยเราอาจจะไม่ต้องมาแก้มันอีกนะครับ ถ้าเราพอใจกับตัวเลขนี้แล้วนะครับ โอเคผมปิดไป ต่อมาคือ dimension นะครับอ่าเดี๋ยวผมปิด Shopee Cat ก่อน dimension ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้คือขนาดกล่องสินค้าที่เราจะระบุในใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ก็ผมตั้งไว้ที่ยาวกว้างสูงน้ำหนัก สามารถแก้ไขได้เองเลยนะครับ ว่าอยากจะให้เป็นเลขอะไรนะครับ โอเค อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ พอแก้แล้ว อ่า สุดท้ายของการตั้งค่านะครับ ก่อนที่จะเริ่มรันโปรแกรมเนี่ย ก็คือเจ้าตัว ยู อาร์ แอล Product นะครับ ยู อาร์ แอล Product เนี่ยอ่ามีอยู่ สอง เงื่อนไขนะครับ หนึ่ง คืออ่ามีอยู่สองกฎสองข้อนะครับกฎข้อแรกก็คือ หนึ่ง ลิงก์ต่อ หนึ่ง บรรทัด เห็นไหมฮะ ในตัวอย่างเนี่ยหนึ่งลิงก์หนึ่งบรรทัดนะครับ บรรทัดดูที่ตัวเลขด้านซ้ายได้เลยนะครับ แล้วกฎข้อที่ สอง คือบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะต้องเป็นบรรทัดว่างๆหนึ่งบรรทัดเสมอนะครับ ในตัวอย่างนี้เรามี สี่ ลิงก์ ดังนั้นเราจะต้องมีบรรทัดว่างๆหนึ่งบรรทัดเท่านั้นนะครับ แค่ หนึ่ง บรรทัดนะครับ ไม่มีอย่างนี้ อย่างนี้ผิดเลยนะครับ ให้มีแค่ หนึ่ง บรรทัดว่างๆเป็นบรรทัดที่ห้านะครับ ถ้าเรามี สี่ ลิงก์ ถ้าเรามี หก ลิงก์ เราก็ต้องมี เจ็ด บรรทัด บรรทัดที่ เจ็ด เป็นบรรทัดว่างๆนั่นเองนะครับ โอเค แล้วลิงก์เนี่ยเราสามารถใช้อะไรได้บ้าง เราสามารถอ่าเป็นลิงก์ที่เป็นหมวดหมู่ใหญ่ หมวดหมู่ย่อยหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นหมวดหมู่ของรวมหลายร้านค้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะเลือกยอดนิยมล่าสุดสินค้าขายดีเรียงตามราคายังไงก็ได้ สามารถติ๊ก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 ตรงนี้ได้ตามต้องการเลยนะครับ พอติ๊กเสร็จนะครับ แต่กฎก็คือต้องเป็นหน้าที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ห้ามเป็นหน้า สอง หน้า สาม นะครับ อ่ะผมผมมาได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะผมอ่ะอยู่ไหนละอ่าอยู่นี่นะครับ ให้เรา Ctrl V ค้าง อ่ะไม่ใช่ทุก Ctrl V วางได้เลยนะครับ อ่าเราได้ลิงก์แล้วนะครับหนึ่งลิงก์อ่าสมมุติผมจะไปร้านค้าบ้างนะครับ ผมแบบเฮ้ยเจ้านี้ขายดีจัง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปดูร้านค้าเขาเลยนะครับ อืม ไปดูที่สินค้าทั้งหมดได้เลย แล้วก็ของเขามีสองหมวดเนี่ย เอ่อ ผมดึงหมดเลยแล้วกัน ผมเพราะว่ามันเป็นชุดเดียว มันเป็นเหมือนกับหมวดหมู่เดียวคล้ายๆกันนะครับ เราสามารถรวบทีเดียวก็ได้นะครับ อ่า แล้วเราจะเรียงลำดับอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ผมได้ปุ๊บ ผมก็มาใส่ในบรรทัดที่สอง แล้วผมก็ต้องกด enter หนึ่งที เพราะว่ากฎข้อแรกคือหนึ่งลิงก์ต่อหนึ่งบรรทัด และกฎข้อที่สอง คือบรรทัดสุดท้ายเป็นบรรทัดว่างๆเสมอนะครับ โอเค อย่างนี้ปุ๊บ กด save ทันทีนะครับ พอกด save เสร็จจบแล้ว ในการเตรียมข้อมูลเนี่ย เรามีอยู่แค่นี้นะครับ คือ Lazada Cat กับ Shopee Cat เนี่ยแหละเราเราผมจะสอนเป็นในวิดีโอที่ หนึ่ง แล้วนะครับ โอเค ส่วน Result เนี่ยครับ จะมีไฟล์ชื่อ Lazada กับ Shopee นะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลที่เราดึงมาเนี่ย ไปลงในเว็บ Lazada ของ Shopee ใน ไอ ดี ของเรานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมเปิดรันต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เอ่อ เอาเป็นว่าวิดีโอนี้ผมจบไปก่อนดีกว่า ผมจะให้เป็นการตั้งค่าของการอ่าตั้งค่าของรันโปรแกรมแล้วกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้งานรันโปรแกรมแล้วนะครับผม เออแต่จริงๆรันโปรแกรมเออโอเคโอเคไปไปไปดูต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับ